สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ห้า มีนาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ วันนี้เปลี่ยน location มาอยู่ที่เคปคอรัลที่ฟลอริดา เพราะว่ามาวันนี้จะเห็นว่าหน้าจะมันๆนิดนึง หัวจะเยอะนิดนึง เพราะวันนี้อากาศร้อนมากเลยเนาะตอนนี้ประมาณ
ครับ
แปดสิบห้าป่ะ
แปดสิบห้าแปดสิบหก
ใช่ ก็ยังคงกลับมา clean บ้านเหมือนเดิมหลังจากที่โดนเฮอริเคนไป ก็ตอนนี้ก็กลับมาประมาณได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะ
ใช่
แต่มันก็ยังต้องแบบ clean อยู่นะคะ เทปนี้เนี่ยต้องบอกท่านผู้ชมว่ามันเป็นเทปต่อเนื่องจากเทปที่แล้ว ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ดูเทปที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราแปะลิงก์ให้ฟังนะคะ แล้วก็คุณสามารถที่จะย้อนกลับเข้าไปดูได้ว่ามันคืออะไร แต่เทปนี้มันเป็นเหมือนกับดราม่าต่อเนื่อง follow up จากเทปที่แล้ว เดี๋ยวสำหรับใครที่ไม่ได้ดูเราเท้าความให้ฟังก็แล้วกันว่ามันมีน้องผู้หญิงคนนึงมาด้วยวีซ่าท่องเที่ยว แล้วก็คุณแม่เขาอะมีใบเขียวอยู่ที่นี่อยู่แล้ว แล้วพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยทางตม.ที่สนามบินเนี่ยประทับตาให้เขาอยู่แค่ สามสิบ วันเท่านั้นเอง แล้วเขาก็ได้มาทำงานร้านอาหารร้านหนึ่ง ซึ่งเจ้าของร้านเขาก็เอ็นดูรักใคร่ แล้วก็อยากจะทำวีซ่าทำงานต่อเนื่องให้กับน้อง นึกออกป่ะ ทีนี้ก็ปรากฏว่าเจ้าของร้านเนี่ยไปให้นักบัญชีท่านหนึ่งทำนะคะ แล้วสุดท้ายน้องไม่ได้ แล้วก่อนที่เราจะมาเล่าเรื่องให้ท่านผู้ชมฟังในเทปที่แล้วเนี่ย ก็ได้ทำการขออนุญาตคุณแม่ของน้องเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะนำมาเล่า ทีนี้เมื่อเทปนั้นเนี่ยถูกออกอากาศไปเนี่ย ทางนักบัญชีที่เป็นเจ้าของเรื่อง ซึ่งตัวเราเองเราก็ไม่ได้พูดชื่อด้วยซ้ำไป
ใช่
เขาก็ติดต่อกลับมาบอกว่าเขาอยากจะขอชี้แจงในกรณีนี้ ซึ่งเราก็ยินดีรับฟังนะคะ แล้วก็ได้มีการคุยกัน สาม สายกับทางเจ้าของร้านจากทางนักบัญชีท่านนี้ แล้วก็จากทางตัวเราเองด้วย ซึ่งณตอนนั้นที่มีการสนทนาเนี่ยพี่พงศ์ก็ได้ฟังอยู่ด้วยเหมือนกัน
ครับ
เรื่องของเรื่องก็คือว่าเจ้าของร้านติดต่อเข้ามาเนี่ย เจ้าของร้านก็ได้มีการเล่าให้ฟังว่าตัวเองเนี่ยยอมรับว่าตัวเองไม่เคยไปหาทนายความเลย คือไม่เคยคุยกับทนายเลย แล้วก็หาข้อมูล search เอาทาง Google นะคะ สุดท้ายเจ้าของก็ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกทนายคนไหน เพราะว่าตัวเองก็ดูไม่ออกว่าคนไหนดีไม่ดี ทีนี้ด้วยความที่เจ้าของร้านเองเนี่ยก็มีความสัมพันธ์อันดีกับพี่ที่เป็นนักภาษีคนนี้ก็คือมีความสนิทสนมกัน เพราะว่าได้รับการปรึกษากับพี่ที่เป็นนักบัญชีคนนี้ด้วยเรื่องอื่นๆด้วย ก็เลยเหมือนกับมาขอร้องให้พี่ที่เป็นนักบัญชีคนนี้
ก็ให้ช่วยเหลือหน่อย
ให้ช่วยเหลือหน่อยในการทำเคสให้กับน้องผู้หญิงคนนี้ เพราะว่าพี่ที่เป็นนักบัญชีคนนี้เขาก็บอกว่าเขาเคยทำเคสแบบนี้ที่มีกรณีใกล้เคียงกันมาก่อน คือกรณีที่ตม.สแตมป์ให้คนเข้ามาได้แค่ สามสิบ วัน สุดท้ายเขาส่งเรื่องไปได้เนี่ย แล้วมันก็ได้รับการอนุมัติ เคสแบบเนี้ยพอเขาเห็นน้องคนนี้มันมีความใกล้เคียงกันแล้วก็อาจจะด้วยความที่มีความเกรงอกเกรงใจกันนะเหมือนกับ
เขาก็ assume ไปว่ามันจะเหมือนกัน
อ่าเขาก็มีความเขาเรียกว่าอะไรนะ สันนิษฐานว่าเอ้ยเขาเคยทำเคสก่อนคนคนนี้เนี่ยก่อนได้แล้วเนี่ย
เขาก็คิดว่ามันจะตรงไปเหมือนกันจะเหมือนกันเหมือนกัน
มันก็คงจะ คล้ายๆกันคือตอนแรกเขาก็เขาก็ไม่ยอมรับในสิ่งที่ที่เราพูดเพราะว่าเหมือนกับว่าเฮ้ยเราไปพูดอย่างเงี้ยมันทำลายชื่อเสียงเขามันเป็นการ discredit เขา
แต่เราไม่พูดชื่อเขาเลยนะครับว่าเป็นใครหรืออะไร
ใช่แต่ทีเนี้ยพอเราอธิบายให้เขาฟังในส่วนของเรื่องของตมด้วย ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไอพี่พงษ์จะแอดอะไรเพิ่ม
เพราะเราก็เล่าให้เขาฟังว่าทุกเคสมันไม่เหมือนกัน
อือหือ
เหมือนทุกคน เคสอะเหมือนจะใส่ว่าพิจารณาทุกคนเราไม่เหมือนกันเพราะเหมือนในเคสน้องคนนี้เขามาหลายครั้งแล้วแล้วเขาก็นี่เหมือนครั้งที่
เขาเคยมาก่อนหน้านี้แล้วด้วยน่าจะเป็นครั้งที่สาม
ใช่ ครั้งที่สองหรือครั้งที่สามครับ
ถ้าจะไม่ผิดนะครั้งที่สองหรือครั้งที่สามนี่ไม่ใช่ครั้งแรก
แต่คราวนี้เหมือนว่า เขาน้องเขาก็โดนเข้าห้องเย็นแล้ว
สองชั่วโมงว่าอืม
แล้ว ใช่ จริงๆแล้วว่าที่เจ้าหน้าที่ของเราให้เขาเข้านี่เหมือนว่าเหมือนก็ใจดีแล้วนะครับ
ต้องบอกว่าเมตตาสุดๆแล้วอือหือ
เมตตาสุดแล้วเหมือน แล้วมันจะมาซูมว่าอ๋อโอเคนี่เขาโดน limit stay มาแล้วนั่นคนอื่นก็โดน limit stay มาที่คนแรกที่เขาช่วยแล้วผ่านแล้วคราวนี้น้องคนนี้ก็โดน limit stay มาจะผ่านเหมือนกันไม่ได้เคสทุกเคสมันจะมี merit ของเขาเอง
อือหือ
เขาจะ based on the facts ของเขาเอง
อ่าฮะ
จะมา assume ว่าจะก็อันนี้เหมือนกันหมดเจ้าหน้าที่จะคิดเหมือนกันหมดอันนี้ไม่ใช่ครับ
อืม อือฮึก็คืออันนี้ถ้าเกิดจะแปลจากคำพูดของพี่พงศ์ก็คือว่าเอ่อมันมีเคสอื่นที่เจ้าหน้าที่เขาก็ limit ให้สามสิบวันเหมือนกันแล้วคนอื่นที่เขาเคยทำเนี่ยเขาเคยทำผ่านมาแล้วแล้วมันได้ปรากฏว่าจะมาสันนิษฐานว่าเอ้ยน้องคนนี้เจ้าหน้าที่ก็ให้สามสิบวันเหมือนกันถ้าเขาจะส่งเรื่องเรื่องของการเปลี่ยนวีซ่าเรื่องของการจะทำวีซ่าทำงานเนี่ยมันต้องเหมือนกันเราก็บอกว่าไม่ใช่ทุกคนมีการพิจารณาของแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่เราสองคนไม่ขอขออนุญาตไม่ลงลึกไปในรายละเอียด
ใช่เพราะมันมี
ว่าทำไม
มันมีรายละเอียดหลายอย่างที่เราบอกไม่ได้
อือหือ
มันมีเช่นเหมือนว่าโอเคอันนี้เป็น employment visa ที่เขาขอเปลี่ยนไป
อือหือ
เราก็ใส่เคสเราบอกว่าดูเอาเองแล้วกันว่าบางทีว่าคุณก็เปรียบเทียบนะถ้าคุณเป็นเจ้าของบริษัทคุณจะ hire คนน่ะเข้ามาคุณจะดูคุณภาพอะไรมั่งคุณภาพใช้คำถูก
เขาเรียกว่าคุณสมบัติ
คุณสมบัติอะไรมั่งครับที่คุณจะหาในพนักงาน
อือหือ อืม
เราก็ต้องมีอย่างนั้นเหมือนกัน
ใช่ก็คือที่พี่พงษ์เปรียบเทียบเหมือนกับว่าถ้าเกิดคุณจะจ้างงานคุณจะดูว่าเขามีคุณสมบัติอะไรที่คุณจะจ้างงานเช่นเดียวกันเวลาที่ตมจะให้เข้าประเทศมา
ใช่ครับ
ก็ต้องดูว่าเขามีคุณสมบัติอะไรและมีข้อจำกัดอะไรที่เราจะทำอะไรกับเขาได้บ้างหรือว่าให้อะไรกับเขาได้บ้างถูกไหมคะ
ใช่แล้ว ว่า adjust status ด้วยเหมือนกันนะ
ใช่ เช่นเดียวกันกับเวลาทำงานของทาง ยู เอส ซี ไอ เอส ก็เหมือนกัน เขาก็จะเหมือนกับทำงาน เขาก็จะพิจารณาว่าคนนี้มีคุณสมบัติหรือไม่มีคุณสมบัติเหมือนกัน ทีนี้พอเราอธิบายให้ทางเขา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 ฟังเนี่ยนะคะ ตอนแรกเขาก็เถียงกลับมาบอกว่าเฮ้ยแต่น้องมีคุณสมบัตินะ น้องเคยเป็นเจ้าของร้านเอ่อเป็น manager หรือผู้ช่วย manager ร้านพิซซ่าอะไรที่เมืองไทยมาก่อนหรืออะไรเงี้ย แล้วเคยทำงานมาก่อนมันมัน qualify แต่เราอะอธิบายให้เขาฟัง ซึ่งอันเนี้ยเขาสองคนที่เป็นเจ้าของร้านกับนักบัญชีอะเขาทราบว่าเหตุการณ์คืออะไร แต่เราไม่สามารถจะพูดได้ลงลึกในรายละเอียดในในตรงนี้
ครับ
สุดท้ายคือเขาเข้าใจว่าเคสเนี้ยไม่สามารถทำได้มาตั้งแต่ต้นแล้ว คือเราอธิบายเขาฟังว่าเคสเนี้ยถ้าเขารู้ตั้งแต่ต้น เขาจะรู้ว่าเขาไม่สามารถจะส่งเรื่องของน้องไปได้ตั้งแต่ต้นแล้วนะคะ
ใช่
สุดท้ายทางเจ้าของก็เข้าใจ แล้วก็ทางนักบัญชีคนนี้เขาก็เข้าใจว่า อ้าว เขาไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันมีข้อจำกัด มันมี limitation ของสำหรับคนบางคนด้วยว่าเขาไม่สามารถจะทำได้ตั้งแต่ต้น เราก็เลยบอกว่า เฮ้ย ถ้าเกิดว่าคุณน่ะไปคุยกับทนายที่เก่ง ต้องใช้ว่าเก่งด้วยนะ เพราะทนายบางคนเนี่ยเขาจะไม่รู้ด้วย
ใช่ครับ
ถ้าทนายที่เก่งอ่ะเห็นแบบนี้เขาจะรู้เลยว่า เฮ้ย you อย่าส่งเรื่องไปเลย เพราะส่งเรื่องไปต่อให้คุณมี สามสิบ คุณสมบัติที่มัน match กัน คุณก็ไม่ได้
ไม่ได้แล้วบางทีอาจจะเจอเหมือนที่น้องเขาบอกว่าบางทีหาทนายที่ต้องเก่งแต่บางทีคุณจะไปหาทนายที่ทำ
อือหือ
immigration โดยเฉพาะเขาจะเอาเงินคุณมันมีทนายหลายชนิด
อือหือ
เพราะบางทนายเขาก็เหมือนเอาเงินดีกว่าเหมือนฉันไม่แคร์หรอกว่าได้หรือไม่ได้แต่ฉันก็ทำตามหน้าที่ว่าเฮ้ยฉันจะไฟล์ให้เธอเรียบร้อยแล้ว
อืม ใช่ ส่วนผลจะออกมาเป็นยังไงก็แล้วแต่
ไป
แต่ถ้าทนายที่ดีเขาก็จะบอกเลยว่าสำหรับเคสเนี้ยของเคสน้องแบบเนี้ยคือส่งเรื่องไม่ได้ตั้งแต่ต้นแล้วนะ
ใช่
ก็คือจะบอกคุณเลยว่าคุณจะเสี่ยงไหม ปรากฏว่าคือทั้งทั้งสองคนเมื่อได้ฟังเช่นนั้นนะเขาก็ยอมรับว่าเออว่ะเขาไม่ทราบเรื่องนี้มาก่อนดังนั้นเขาก็ถ้าเอาจริงๆ
ใช่ครับ
ถ้าเขารู้แบบนี้มาก่อนเนี่ยเขาจะไม่ทำแล้วก็ไม่ส่งเรื่องตั้งแต่ต้นถูกป่ะ ดังนั้นเราก็เลยเหมือนกับพูดให้เขาฟังว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเราจะบอกว่าที่เราออกมาพูดเนี่ยเราไม่ต้องการจะ discredit คุณ ไม่ต้องการจะว่าคุณเป็นคนชั่วคนเลวหรือคุณไปหลอกเขา
อืม
แม้ว่าเจ้าของร้าน แม้ว่าน้องที่เป็นเจ้าของเรื่องเนี่ยเขาจะบอกว่าเฮ้ยเขาทำไปแล้วเขายอมรับในความเสี่ยง
ใช่ครับ
หมายถึงเขารู้ตั้งแต่ต้นแล้วว่าผลออกมามันอาจจะมีความเสี่ยงที่เขาจะไม่ได้ แต่อย่างน้อยที่สุดถ้าเกิดมีใครพูดกับเขาว่าเฮ้ยลองทำดูไหมแล้วมันทำได้ คนมันมีความหวังมันก็จะลองทำแต่ถ้าเกิดคุณไปหาทนายที่เขารู้จริงๆอ่ะเขาจะพูดตั้งแต่ต้นเลยว่าทำไปมันก็ไม่มีความหวัง
อืม
คุณก็จะไม่ได้เก็บเงินคุณไว้ดีกว่า
ครับ
ถูกปะคะ
เพราะบางทีถ้าไปเจอทนายดีๆเขาอาจจะบอกว่าโอเคเอ่อเอกสารที่คุณให้มายังไม่พอ
อือหือ
อาจจะต้องเอาเพิ่มให้
ใช
มากกว่านี้เหมือนว่าโอเคเหมือนว่าคุณอาจจะให้ไปบางทีเราอาจจะดูให้เอกสารที่ได้มานี่อาจจะได้เหมือนคุณสมบัติที่เราต้องการอาจจะได้แค่สี่สิบเปอร์เซ็นต์เหมือน่อาจจะให้มีอะไรอีกไหมที่มาเพิ่มให้มันเกินไปหกสิบ
่ ใช
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ให้มันดูดีหน่อย
อือหือ หรือถ้าทนายที่ดีจะบอกเลยว่า ถ้ามันทำไม่ได้แบบเนี้ยกลับบ้านไปก่อน
ก็ไม่ ใช่จะได้ไม่ status
กลับบ้านไปก่อนไหมเออ จะได้ไม่ต้องหลุดสถานะ แล้วค่อยมาพิจารณากันใหม่ว่าอะไรที่มันจะทำให้เราได้ในอนาคตได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
หรืออะไรประมาณเนี้ย ก็ถึงได้อธิบายให้กับทางทั้งสองคนให้เข้าใจ เพราะเรามีความรู้สึกว่า เฮ้ย เขาคิดว่าเราอ่ะจะไป discredit เขา เราจะไปว่าเขา เราจะบอก เราบอกว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ ที่คุณทำอ่ะดีอยู่แล้ว คุณทำภาษี คุณทำเรื่องของการให้ความรู้คนอ่ะดีอยู่แล้ว แต่ถ้าเหมือนกับเราไม่ถนัดด้านเนี้ยจริงๆเราก็ไม่ควรทำเพราะว่าอย่างเราสองคนเนี่ย
อย่า ครับ
เราทำ YouTube อะ เราบอกท่านผู้ชมเลยว่า ถ้าท่านผู้ชมดูมานานแล้ว ท่านผู้ชมจะสังเกตเลยว่า เราไม่เคยพูดว่าให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งนะ
อืม
ให้แชร์ไป ไม่เคยเลย ก็คือใครจะดูก็ดู ใครใครดูก็ดู ใครจะดูก็ได้ไม่ดูก็ได้นะคะ
ครับ
หรือว่าเราไม่เคยพูดเลยว่าใครสนใจที่จะทำติดต่อส่วนตัวนะ
ใช่
เรามาหลังไมค์นะ เราไม่เคยให้ข้อมูลติดต่อด้านนั้น และแม้กระทั่งว่าเราสองคนทำงานเกี่ยวกับทางด้าน immigration โดยตรง เราไม่เคยรับทำเคสใครเลย แล้วก็ไม่เคยเอาตังค์ใครด้วย เรามักจะพูดเสมอว่า เฮ้ย ถ้าเกิดอยากรู้และอยากทำไปติดต่อทนาย ไปหาทนาย เราบอกวิธีการหาทนายให้เสร็จเลยว่าคุณจะดูยังไงว่าคนไหนเป็นทนาย คนไหนเป็นทนาย เราบอกวิธีการด้วยว่าถ้าเกิดว่าคุณจะไปหาทนายคุณจะต้องถามอะไรบ้างและเตรียมเอกสารอะไรบ้าง
ใช่ครับ
แล้วการทำ YouTube เนี่ยที่คุณเห็นว่ามีการยิงโฆษณาเข้ามา เราไม่เคยได้รับเงินจากโฆษณานั้น เป็น YouTube อะเขายิงเข้ามา เพราะเราสองคนไม่เคยสมัครในการรับเงินจากการได้รายได้จาก YouTube เพราะนั้นคือไม่ใช่จุดประสงค์ที่เราต้องการทำ ดังนั้นคืออยากจะบอกท่านผู้ชมว่าไม่ต้องการจะ discredit ใคร แล้วก็เมื่อได้คุยกับทางเจ้าของร้านแล้ว เมื่อได้คุยกับทางนักบัญชีแล้ว เขาเองเขาก็เข้าใจว่าเขาเพิ่งทราบเหมือนกันว่าบางคนมี limitation
ครับ
ในการทำ เอ่อ ในเรื่องของการเปลี่ยน เขาเรียกว่านะ สถานะด้วยบางคนทำได้แต่บางคนทำไม่ได้
นะเป็น status
แล้วเขาก็ยอมรับว่าเขาเพิ่งทราบ แล้วถ้าเกิดเขาทราบแบบนี้ตั้งแต่ต้นเนี่ย เขาจะไม่ เขาจะไม่ทำ
ใช่แต่อันนี้เหมือนว่า
อือฮึ
ประเด็นก็คือทั้งสองคนทั้งน้องและทั้งคนทำบัญชีเขาก็ยอมรับว่าเราจะให้เขารู้ว่าเขาทั้งสองคนเสี่ยงทำ
อือฮึ
มากกว่าว่าเขารู้ว่าผลอาจจะออกมาไม่ดีแต่ทั้งสองคนยอมรับว่าใส่ก็ลองแล้วกันพอเขาเกรงใจกันว่าให้ช่วยเหลือหน่อย
อือฮึ
อันนี้เราก็เข้าใจนะ
อืม ใช่ ดังนั้นก็คือเหมือนกับว่าก็ให้เป็นบทเรียนสำหรับทุกฝ่ายก็แล้วกันนะคะ
อืมอืมใช่
อันนี้จบเรื่องแรกไป ทีนี้มันมีอีกเรื่องนึง อันนี้ไม่เกี่ยวนะบัญชีแล้วนะ แต่ว่ามันมีผู้หญิงคนนึงเมื่อได้ดูเทปนั้นเนี่ย ติดต่อเข้ามาโดยตรงเลย แล้วตอนนี้มันมีคนหลายคนมากที่แบบติดต่อบอกว่าอยากจะขอแชร์เรื่องของตัวเองด้วยที่เกี่ยวกับทนายแล้วก็ทนาย
อืม
เพราะอย่างเคสที่แล้วเมื่อสักครู่ที่พูดไปเนี่ยคือทางเจ้าของเรื่องเขาบอกว่าเขายอมรับกับความเสี่ยง แต่ผู้หญิงคนนี้ถ้าผู้ชมได้ยินแล้วผู้ชมจะสงสาร เพราะเขาไม่ได้ยอมรับกับความเสี่ยงนี้นะคะ ผู้หญิงคนนี้ติดต่อเข้ามาจากโคโลราโดนะคะ เธอบอกว่าอยู่เมืองไทยเนี่ยเธอทำงานดี เป็นบริษัทระหว่างประเทศนะคะ ที่มีสาขาทั่วโลก สามีเธอทำงานดีด้วย แล้วเธอมีสตังค์พอที่จะส่งลูกเรียนโรงเรียนนานาชาติด้วยนะคะ ทีนี้ก็มาอเมริกาเนี่ยด้วยวีซ่าท่องเที่ยวเพื่อจะมาเยี่ยมญาติใช่ไหม แล้วบังเอิญมันติดช่วงโควิดพอดี ประเทศไทยยังกลับไม่ได้ในช่วงนั้นนะ เขาก็ไปเจอกับเจ้าของร้านร้านหนึ่ง บอกว่าอุ๊ย เธอมาทำงานร้านเราหรือเปล่า เอาไหม อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราให้เธอเป็น manager ของร้าน แต่เราจะทำใบเขียวให้เธอด้วย เขาฟังดูเขาก็สนใจ พอมาถึงจุดเนี้ยเขาบอกว่าสิ่งที่เขาคิดก็คือเขานึกถึงลูก พอเขาพูดถึงลูกปุ๊บนะ
ใช่
เสียงเขาสะอื้นทันทีเลยท่านผู้ชม เพราะเขาบอกว่าสิ่งเดียวที่เขาคิดก็คือว่าอยากให้ลูกมีโอกาสเรียนหนังสือต่อที่นี่ พอได้ยินเช่นนั้นเนี่ยเจ้าของก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะติดต่อทนาย ซึ่งเป็นทนายเขาเรียกว่า business lawyer ไม่ใช่เป็น immigration lawyer นะ แต่เป็นทนายที่รู้จักมักจีกับทางเจ้าของร้านเป็นอย่างดี จะให้ช่วยทำเคสใบเขียวให้ ผู้หญิงคนนี้ด้วยความที่เขาก็ไม่ได้มีความรู้มาก แล้วก็เจ้าของร้านก็พูดประมาณว่าเธอไม่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายอะไรเลย เธอเสียแค่ค่าธรรมเนียมใบสมัครอย่างเดียวเท่านั้น
ครับ
เขาก็บอกว่าอ้าวก็ฟังดูก็ดีดิ เพราะว่าได้ทั้งใบเขียวด้วยสตังค์ก็ไม่ต้องจ่าย ลูกก็ได้เรียนที่นี่ถูกปะ ก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่เขาทำ
ใช่อืม
ทีนี้ปรากฏว่าเขาก็รอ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 เท่าไหร่ก็ไม่ได้มีผลตอบรับกลับมา ว่าเฮ้ยยังไงตัวเขาเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปหาข้อมูลอะไรมากเนื่องจากเพิ่งมาถูกปะแต่เขาก็ offer กับทาง lawyer ของร้านไปด้วยว่าเฮ้ยถ้าเกิดทำเป็น manager ไม่ได้เนี่ยไม่เป็นไรนะฉันพอจะมีสตังค์จะทำเป็นนักลงทุนก็ได้ฉันก็จะมาลงทุนก็ได้แต่เพียงแค่จุดประสงค์ก็คือขอให้บอกมาว่าต้องทำอะไรบ้างปรากฏว่าทางนั้นน่ะไม่เคยอธิบายเขาฟังเลยว่าขั้นตอนคืออะไร
ใช่ อันนี้มันเกิดขึ้นกับหลายคนมากเลยที่ผมเห็นว่ากับคนไทยนะ
อืม อือหือ
ไม่รู้ว่าทำไมต้องเกรงใจคุณจ้างทนายนะคุณจ้างเขาเขาเป็นเขาเป็นลูกจ้างของคุณนะเหมือน
ลูกจ้าง อืม
แล้วเกรงใจโอ้ไม่กล้าถามไม่กล้าเบิร์กเขาไม่กล้าไปถามว่าเทคเคสถึงไหนแล้วบางคนรอเหมือนว่าหกเดือนเจ็ดเดือนบางคนก็รอปีหนึ่งเพื่อจะโทรไปถามว่าถึงไหนแล้วไม่ได้คุณเป็นเจ้านายเขาคุณเป็นค่นที่จ้างเขา
อือหือ อืม ใช
คุณตามได้ว่าเฮ้ยนี่เคสถึงไหนแล้วใช่
หรือจะเลิกจ้างเขาก็ได้ ถ้าเกิดเรามีสตางค์นะ ก็คือเหมือนก็โอเคงั้นฉันไม่จ้างคนอื่นก็แล้วกัน
ถ้าคุณไม่พอใจเหมือนคุณบอกเอาเอกสารกลับมาหมดเราไปหาทนายใหม่ก็ได้แต่เพราะมันเป็นหน้าที่ของคุณที่
อือหือ
follow up เหมือนกัน
ใช่
อย่ายอมเหมือนว่าเฮ้ยต้องเขาเป็นถึงทนายโอ้เขารู้ว่าเขาทำอะไร
เดี๋ยวเขาจะไม่ทำเคสให้เราเคสส่งไปแล้วเดี๋ยวไม่ได้
ใช่
เดี๋ยว stuck เดี๋ยวไม่ต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นอย่างนั้นไปอีก
โอ้ยอย่าเลยอันนี้ อันนี้มันเป็น benefit ของตัวเราเองไม่ใช่เป็น benefit ของทนายเขาครับ
ใช่ เป็นผลประโยชน์ของตัวเราเองอะทีนี้กลับมาที่เรื่องนี้นะ ปรากฏว่า ทนายเนี่ยก็ไปขอเขาเรียกว่า labor certificate นะจากกรมแรงงาน ปรากฏว่าอันเนี้ยโดนปฏิเสธจากกรมแรงงานมาตั้งแต่ต้น โดยที่เจ้าของเรื่องไม่ทราบนะคะ แล้วเท่านั้นยังไม่พอ พอโดนปฏิเสธจากกรมแรงงานปุ๊บ ทนายยังดันทุลัง เขาเรียกว่าดันทุรังนะ ส่งเรื่องต่อไปที่ ยู เอส ซี ไอ เอส อีก จะสมัครใบเขียวให้เขาต่ออีก ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ ทาง ยู เอส ซี ไอ เอส ก็บอกว่า อ้าว กรมแรงงานบอกว่าคุณไม่มีคุณสมบัติ ฉันปฏิเสธ กรมแรงงานปฏิเสธมาตั้งแต่ต้นแล้ว ฉันก็ทำอะไรต่อให้คุณไม่ได้
มันเดทตั้งแต่ตรงนั้นเลย
มันเดทตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว ทีนี้ผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ทราบ ก็รอแล้วรอเล่าเวลาผ่านมาเป็นปีนะคะ จนกระทั่งปีกว่า ถามยังไงเขาก็ไม่ยอมบอกนะคะ เขาก็เลยไปถามเพื่อนเขาว่า เฮ้ย มันมีวิธีทางไหนบ้างที่เราจะ follow up case กับทาง ยู เอส ซี ไอ เอส ว่าตกลงเคสเราอยู่ที่ไหนแล้ว
อืม
เพื่อนก็เลยบอกว่า เฮ้ย ยู เอส ซี ไอ เอส น่ะเขามีเว็บไซต์ที่มันเป็นออนไลน์ที่เราสามารถจะเช็ค status ของเราเองได้เข้าไปดูสิ
ใช่
ปรากฏว่าตอนนี้เคสของเธอโดนปฏิเสธมาเป็นปีแล้วท่านผู้ชม เธอกลายเป็นโรบินฮูดโดยที่ไม่รู้ตัว แล้วเธอบอกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เธอรับไม่ได้ เพราะว่าเธอถามตั้งแต่ต้นแล้วว่าจะให้เธอทำยังไงบ้างเพื่อที่จะให้มันถูกต้อง
ครับ
ปรากฏว่าเธอก็ไปบอกกับเจ้าของร้านว่าเธอรู้แล้วนะว่าเคสของเธอโดนปฏิเสธ แล้วเธอกลายเป็นโรบินฮูด คุณรู้ว่าเจ้าของร้านบอกว่าอะไร
ไม่รู้
เฮ้ยไม่ต้องไปคิดอะไรมาก คือแบบว่าถ้าเกิดอยู่นิ่งๆเฉยๆก็โอเคนะ ถ้าเกิดมันไม่ได้จริงๆอ่ะเดี๋ยวขอลี้ภัยให้ เพราะใครๆเขาก็ทำกัน
โอ้ย
เขาพูดแบบนี้เจ้าของร้านพูดแบบนี้คือหน้าตาผู้หญิงคนนี้ร้องไห้ด้วยความสะอึกสะอื้นบอกว่าคุณบีพี่ไม่ได้ต้องการเป็นโรบินฮูดพี่ไม่ได้ต้องการลี้ภัยชีวิตพี่ดีจะตาย
อันนั้น
พี่จะไปขอลี้ภัยด้วยเรื่องอะไร
ครับ
ที่เมืองไทยอ่ะคือนั่นคืออันสิ่งที่เราจะพูดในวันนี้บทสรุปก็คือว่าถ้าเกิดคุณไปหาคนที่ใช่
ก็จะโชคดี
คุณก็จะโชคดี ตอนนี้เราก็บอกเขาไปตรงๆว่า อันนี้เราก็ว่าคุณอย่างหนึ่งด้วยนะ ว่าจริงๆจะไปโทษเจ้าของร้านอย่างเดียวก็ไม่ได้ ตัวคุณเองคุณก็ไม่ได้ไปหาข้อมูล
ครับ คนต้อง follow up เหมือนอะไรอะว่าคุณขอ benefit
อือหือ
อะไรใช่ป่ะเหมือนง่ายที่สุดว่าคุณขอ benefit คุณก็ต้องตามเหมือนว่าเราไปขอให้ย้ายที่อยู่ให้หน่อยอะไรอย่างนั้นนะเราคุณก็ต้องตามว่า
อ่าฮะ ต้องตามว่าเรา
ว่าเขาย้ายให้ไหมอะไรอย่างไงอืม
จริงไหมทำไหมอะไรเงี้ย ถ้าถ้าเวลามันโอเวอร์ไปแล้ว เราต้องถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือสุดท้ายผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่า คุณรู้รู้เปล่าว่าเขายังไม่กล้าบอกสามีที่เมืองไทยเลยอะ
โอ้ยอันนี้
ยังไม่กล้าบอกสามีที่เมืองไทยว่าตอนนี้เป็นโรบินฮูดไปแล้วนะ
แล้วมันก็จะมีผลประโยชน์เอ่อ sorry มันก็จะมีผลเสียไปกับถึงสามีเขา
ผลเสีย อืม
ถ้าสามีเขาจะมาเที่ยวหรือขอวีซ่า
จะมาเยี่ยมลูกกับภรรยาที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
หรือลูก ใช่ ก็เขาก็จะเห็นว่าเอานี่
สองคนนี้โดดเออ
โดดแล้วแล้วจะให้เข้ามาทำไมมันมีมันมี
ใช่ มันมีผลเสียระยะยาวที่มันตามมาเราก็บอกว่าเฮ้ย
ใช่ครับ
อันนี้ไม่ได้ซ้ำเติมพี่นะ แต่ว่าถ้าเกิดพี่ไปหาคนที่ถูกต้องตั้งแต่แรก ไปคุยตั้งแต่ต้นนะ เพราะทนายคนนี้ที่ทำมาเป็น business lawyer ไม่ใช่เป็น
ใช่
immigration lawyer เขาก็ไม่อาจจะไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ ใช่อันนี้เปรียบเทียบง่ายที่สุดคุณจะไปหาหมอเท้าเพื่อจะจะไป ปรึกษาเขาเรื่องผ่าหัวใจเหรอเราถามตรง
นั่นน่ะสิใช่ไหม ก็คือไป เขาเรียกว่าไปไม่ถูกโรค รักษาหาหมอไม่ถูกโรค
ใช่
มันก็จะเป็นเช่นนี้นะคะ นี่ก็เหมือนกับเป็นอุทาหรณ์ที่เล่าให้ฟัง
ครับ
อย่างที่บอกก็คือไม่ได้ต้องการจะว่าใคร แต่ว่าเนี่ยเอาประสบการณ์มาเล่าให้ฟัง แล้วช่วงนี้มีท่านผู้ชมหลายท่านมากเลยที่ติดต่อเข้ามาอยากจะขอแชร์ประสบการณ์ของตัวเองที่เจอลักษณะแบบนี้ เราก็เลยบอกว่าโอเคงั้นก็ได้ แต่ว่าก็ต้องขอทยอยสลับกับหัวข้ออื่นไปด้วยเนาะ
ใช่นะอืม
เพราะมันมีหัวข้ออื่นๆที่คนก็อยากจะรู้ด้วยเหมือนกัน สำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนเนาะ ไปทำความสะอาดบ้านเหมือนเดิม
ครับ
อาทิตย์หน้าเจอกันใหม่นะคะท่านผู้ชมขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพสวัสดีนะคะ
<laughs> งานเยอะครับ อืมสวัสดีครับ